และก็ที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับ ผมข้างหลังเราอ่ะเราเราเข้าใจเรื่องอากาศเมืองไทยมันร้อนนะครับ อันเนี้ยข้างหลังเราก็เลยออกแบบมาทำให้มันเป็น terrace ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่เป็น terrace ก็เปิดระบายอากาศได้ดีนะครับ เมืองไทยก็ไม่มีอะไรมากครับร้อนกับฝนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เต็นท์มันก็ต้องกันน้ำแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ อันนี้นะครับคือข้างหลังนะ ข้างหน้าจะเป็นฝั่งนู้นนี่คือข้างหลังนะครับ ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าจะมีเสา ลูกค้าอยากทำ terrace ก็ทำได้นะครับ ลักษณะประมาณนี้เลย หรือบางคนนะครับเขาจะระบายอากาศดีเขาก็อยากจะต่อเนี่ย เปิดเป็นสปอยเลอร์หลังแบบนี้นะครับ ให้ลมมันเข้าเยอะๆอย่างนี้ได้นะครับ ต่อเชือกลงที่พื้นไปเลยนะครับ หรือจะตั้งเสานิดนึงแบบนี้ ตั้งเสาแล้วก็ปอกสมอลงที่พื้นแล้วก็ทำได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับ ผมก็จะม้วนนะครับ แบบนี้เลย ม้วนเข้าไปนะครับ ก็ open ได้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับสำหรับ สำหรับเอ่อเต็นท์ Madfox นะ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าอยากจะ open หน้าและหลังก็ทำได้นะครับ เปิดรับลมรับอากาศนะครับ แต่ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ จริงๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ถ่ายภาพ insert ให้ดูว่ามันสวยยังไงครับ ไป